ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะกับนายนุฟาร์ม กะเป็นวันพฤหัสบดีที่4เด้อครับพี่น้องครับเอาท่ามกลางแดดย่างคักเลยพี่น้องมื้อนี้มาเลือกมาชมเอากะมื้อนี้กะเป็นงัวท้องมาฝากพี่น้องเนี่ยเน้นกับงัวสาวนะครับเนาะ นี่แหละหลายตัวอยู่นะครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะ พิกัดก็อยู่ที่บ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับก็น่าจะมีให้ชมอยู่ประมาณ8เบอร์เด้อครับพี่น้องที่ไล่เบิ่งอยู่นี่นะครับเนาะเอาจากใดตัวใดเดี๋ยวมาชูสิพามาเบิ่งกันราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนแล้วก็ ผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อมาชมเอานะครับงัวหัวโล้นก็มีเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็สิพาไปทักทายกับทาง นายหนูกันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะ
ครับผม
หลายคนคือสิคิดฮอด <laughs> ครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับฝากช่องทางการติดต่อกันก่อนที่ไปเบิ่งงัวนะครับผม เบอร์โทร 0825097965 ครับมีเบอร์เดียวนี่แหละ ID ไลน์กับเบอร์นี้ครับ add ไลน์เข้ามาได้ Facebook กับนายนุฟาร์มครับผม
ครับผม
ครับไปชมเบอร์แรกเลยครับ
เบอร์แรกเป็นหัวโล้นนะครับพี่น้องครับ
หัวโล้นธรรมชาติครับ
ตัวนี้งัวสาวมั้งนี่พี่น้องเนาะ
ครับงัวสาวพร้อมผสม
องค์งัวสาวพร้อมผสมนะครับเด้อเป็นโล้นธรรมชาตินะครับเนาะ
ครับ
ใส่กัน140บวกๆได้พี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่เป็นงัวสาวอยู่โครงสร้างใหญ่ดีนะครับเด้อตัวนี้พี่น้อง
ใหญ่ครับขาบักใหญ่เลยตัวนี้
แข้งขานี่ใหญ่ยางใหญ่นะครับเนาะ นี่นะครับให้เบิ่งทายยางนะครับเดี๋ยวราคายังฟังเด้อพี่น้องเด้อ อายุก็สิประมาณใส่16 17เดือนเลยไป
แม่นครับประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเบิ่งลักษณะงอนอ่อนอยู่นะครับ นายหนุ่มเปิดเท่าไหร่จังสิครับ
อ่อนๆครับ 23,500 ครับ
23,500เด้อพี่น้องอยู่นี่นี่ต่อได้อีกส่งฟรีทั่วอีสานสู่โต แล้ว
เก็บเงินปลายทางพร้อมครับ
เก็บเงินไปทางมัดจำบ่ต้องมีครับพี่น้องอยู่นี่นะครับเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งหน้าตาเอาเบิ่งมุมกว้างๆไกลๆจังน้อยบัดนี้พี่น้องนี่แหละ23,500ต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ต่อเอานะครับ นี่นะครับผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่กับมาเอาพี่น้องครับกะเหมาะสำหรับเป็นแม่บอกอยู่ในราคา20,000นิดๆต้นๆนะครับเนาะ
ครับผม
นี่มาเอาเลยนะครับเด้อพี่น้องหางบ่ดอกบ่แซมหรอกครับ นี่ นมบ่ติงนะครับเนาะ ซองให้แล้วนะครับ นี่ก็สิว่าเบิ่ง ดีๆนะครับพี่น้องบัดนี้ยืนนิ่งๆลูกนี่ถ่ายยืนจะชัด23,500ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม นี่แหละครับเบอร์ 1 เนาะพี่น้อง เล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อ
ครับผม
สงสัยหยังถาม เบอร์ 2 อยู่ไสครับ
นี่ครับ ตัวหัวโล้นนี่ครับ
ตัวหัวโล้นนะครับเด้อ จังไปเบิ่งอีกนะครับ มีหัวโล้นให้อีกตัวหนึ่งอยู่ทางนี้ หัวโล้นตัวนี้ก็เป็นงัวท้องนะครับเนาะ
ครับ ท้อง 5 เดือนกับช็อกโกแลตครับ
ตัวนี้ท้อง 5 เดือนกับช็อกโกแลตเด้อครับเด้อ
ลูกตัวที่ 2 ครับ
ลูกตัวที่ 2 สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงกับชน 104 ครับ
กับประมาณใส่ 140 เด้อครับ พี่น้องครับ
140 ครับ
เป็นงัวหัวโล้นนะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ท้องช็อกโกแลตนะครับ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่กะดังโด่งๆ เลยล่ะตัวนี้พี่น้อง หัวหน้าโหนกๆ นะครับตัวนี้ ใส่ 140 ตัวนี้นายนุเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 25,000 ครับ
ตัวนี้ 25,000 คือประกันท้องด้วยพี่น้องครับ
ครับ ประกันท้องประกันตำหนิครับ
ประกันท้องประกันตำหนิให้นะครับเนาะ ตรงมุมนี้นะครับ นี่ หน้าตาเบิ่งชัดๆ พี่น้อง ตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ เล็บแข้งขาบ่มีปัญหาดอกครับ
ครับ หูเชื่อง
25,000 หูเชื่องๆ นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งท่าย่างนะครับเนาะ เดินไปเลยลูก
มาลูกมา
เดินไปเลย
มาพี่ ย่างนะมา
นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูท่าเดินนะครับ
เดินมาลูก มาเลย มาเลย เดี๋ยวจะพาไปกินขนม มาเดินมา
นี่นะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งด้านข้างนะครับ
มา มาอีก มาอีก
นี่นะครับ แล้ว 25,000 เด้อพี่น้องครับ
ครับผม ต่อรองได้อีกเด้อครับ
25,000 ต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
ครับ
นี่คือเบอร์ที่ 2 นะครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งเอานะครับเนาะ
ไปเบอร์ 3
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเบอร์ 3 นะครับ วันนี้แดดมันฮ้อนก็สิไปไวจักหน่อยนะครับเด้อพี่น้อง
ครับผม
นี่เบิ่งท่าย่าง อึ๊บ เบอร์ที่ 3 นะครับ
งัวสาว
ตัวนี้หนาใหญ่เด้อครับ
สาวพร้อมผสม
อันนี้ก็งัวสาวคือกันพี่น้อง
ครับ
แดงใหญ่ โอ้ ใส่ 145 ได้บ่เดี๋ยวเด้อ
ครับ 140 บวก
140 กว่านะครับ ตีต่ำๆ ให้พี่น้อง แต่ว่าแดงแล้วก็ได้สดดี เอาใส่ 140 กว่านะครับเนาะ เป็นงัวที่หนาโบด งัวสาวพร้อมผสม กะสิอายุกะสิ 17 18 เดือนคือกันนี่อย่างไร
แม่นครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 31,500 ครับ
อันนี้ 31,500 ได้ตัวใหญ่คักโพดล่ะพี่น้องนี่
ครับ
ถ้าท้องมา
เอาไปผสมเอาพี่น้อง
แม่นครับ
เฮามักพ่อใดเฮาใส่เอาเลย
นี่เด้อครับเด้อ นี่เบิ่ง สูง 140 กว่านะครับเนาะ
ครับ
140 กว่าเด้อครับพี่น้องครับ ที่ต่ำๆ ให้ งัวอ่อนๆ อยู่นะครับ หนังหนา ตัวนี้บ่ลูกพ่อใดบ่น่าจะลูกหลอดเนี่ยแหละพี่น้อง
แม่นครับ น่าจะลูกหลอดอยู่ดอก มันบ่มีใบมานำไหมครับ
มันโบดหูสั้นนะครับเนาะ หนังย่างหนาเลยตัวนี้ ตัวก็ค่อนข้างที่จะยาวๆ นะครับ เอา 31,500 เด้อตัวนี้ เบิ่งมุมนี้ ตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ นี่ขาเหยียดดี เดี๋ยวจะให้เบิ่งท่าย่างอีกจักรอบนะครับ เอาเดินไปลูก นี่เตะเบิ่งท่าย่างเบิ่งท้ายนะครับเนาะ นี่ อันนี้ตัวใหญ่เด้อครับเด้อ 31,000 เป็นได้บราห์มันตัวใหญ่เลยล่ะ นี่ผู้ใดหาแม่บอกอยู่ตัวนี้ก็บ่ควรพลาดครับ หมู่ให้ลูกหนาๆ ก็งัวแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ให้เบิ่ง โอ้โห เชื่องๆ นะครับพี่น้องครับ สามเบอร์แล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งเบอร์ต่อไปนะครับเนาะ ดูชัดๆ
ไปครับ เบอร์ 4 ข้างพี่
สิพาเบอร์ 4 นะครับพี่น้อง เบอร์ 4 เบอร์ 4 นะ
นี่ครับ
เบอร์ 4 ตัว
ตัวนี้ครับ งัวท้องเงื่อนครับ
นี่ งัวท้องนะครับ เบอร์ 4 แบบนี้พี่น้อง อ่ะ ต่อไปสิไปเริ่มงัวท้องนะครับ อ่ะ ตัวเต็มดีตัวนี้พี่น้องครับ อ่ะ กะตีซะว่าใส่ 140 บวกนะครับเนาะ ตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ท้อง 3 เดือนกับ SK594 ครับ
อ่ะ ท้องกลับมารวยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
SK594 นะครับเนาะ ท้อง 3 เดือน
ครับ
ลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่ 2 ในท้องครับ
ลูกตัวที่ 2 ในท้องเด้อพี่น้องครับ SK594 3 เดือน นี่คือประกันท้องนะครับ
ประกันท้องครับผม
ประกันท้อง หูสั้นๆ นะครับเนาะ อ่ะ นี่ แข้งขาดำนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านขวาของงัวนะครับ เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับ ตัวนี้นายหนูเปิดเท่าไหร่ครับ
27,500 ครับ
27,500 พี่น้องครับ นี่ มึงเอาหางยาวๆ เลยตัวนี้ 27,500 เอาเดินไปอีกลูก สไลด์มึงไทยยางทาเก้าขา ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ ลึกดีอยู่ตัวนี้ก็ได้
แม่นครับ ตัวนี้
ในราคา ลึกดี 20,000 กว่า อ่างๆ เลยล่ะตัวนี้นะครับ เบิ่งแผ่นหลังนะครับ อันนี้คือผมพยายามไล่ให้เบิ่งถ่ายยางนะครับเด้อ สำหรับผู้หลายๆ คนอยากจะเบิ่งว่าขาถกขาถอนบ่ อันนี้บ่มีนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ 27,500 อ่ะ จอดบัดนี้ลูก อ่ะ นี่ ให้เบิ่งถ่ายยืนชัดๆ บัดนี้ เอา นี่แหละ ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับผม นี่ งัวนายหนูผู้ใดมีงบกะจับคู่ใส่กันเอาเป็นชุดตั้งฟาร์มได้เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะ สี่เบอร์แล้วเนาะ
ครับ เบอร์ 5 ครับนี่
เบอร์ 5 ตัวนี้ก็ใส่ 150 กว่าเด้อครับเด้อ ตัวนี้
แม่นครับ ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้
โบด ตัวนี้เป็นงัวที่เฟรมใหญ่นะครับเนาะ
ครับ เฟรมใหญ่ครับ
เฟรมใหญ่ใส่ 150 กว่า
ตัวนี้ท้อง 3 เดือนกับสติงเลย์ครับ
ตัวนี้ท้อง 3 เดือนสติงเลย์เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ใหญ่คักยางอ่างเลยล่ะตัวนี้
ครับ
โบดดำลูกที่ไหนครับ
ลูก 2 ในท้องครับ
ลูก 2 ท้องสติงเลย์ 3 เดือนนะครับ มีใบมีหลอดให้เด้อครับเด้อ
มีครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
32,500 ครับ
นี่พี่น้องครับ 32,000 นี่คือตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ
32,500 ครับ
32,500 นะครับเนาะ
ข้างหน้าเพิ่นสิมีขนขาวแน่เด้อครับ ทาแป้ง
หน้าที่ทาแป้งจักหน่อยเท่านั้นแหละพี่น้องเอา
ครับผม
นี่แหละ ตำหนิพวกขาถกขาถอนซี่โครงส่งศูนย์นี่บ่มีนะครับ
บ่มีครับผม
โบดดีนะครับเด้อพี่น้อง ไปสิย่างอ้อมเบิ่งทางถ่ายนะครับเนาะ นี่ฝั่งทางขวาเบิ่งถ่ายย่างไปพร้อม ขาบ่ถกบ่ถอน นี่นะครับเนาะ ด้านขวา ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับ อ่ะ หน้าตรงนะครับเนาะ นี่ หูสั้นๆ ดำๆ นะครับ อ่ะ เบิ่งใกล้ๆ ในเศษท้ายเบิ่งเล็บให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เอาลูกเดินไปอีกเร็ว เดินดิ เดินให้ดูท่าเดินสิ นี่ยังอ้างนี่แหละครับผม เดินไปอีกลูก เดินไปอีก นี่ใหญ่ๆ เอาเบิ่งท่านี่ก่อนพี่น้อง อันนี้แม่งัว 32,500 แม่พี่น้องครับ นี่ เอาไม่เอาเอาไม่เอา
บ่น้อยเด้อครับ
อันนี้ให้เบิ่งความสมส่วนนะครับ มุมนี้พี่น้อง ใส่ 150 กว่า ตัวใหญ่คัก แต่สิเบิ่งแผ่นหลัง เบิ่งความอ่างนะครับเนาะ เอาย่างลูกย่าง นี่ก็เลยเบิ่งข้างขวาอีก โบดสนิทนะครับ นี่โบดเต็มหูสั้นพร้อมนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่ตัวใหญ่ๆ เลย อ่ะ นี่ 32,500 ตัวยังไง เอามีแม่ลูกอยู่ตัวนี้เห็นบ่
ครับ
เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะพี่น้องครับ อ่ะ นี่เบิ่งชัดๆ มุมนี่ให้เห็นทุกข้าง ทุกมุม มุมทุกส่วน
ไปหาแม่ไปลูก
นะครับ มาเลือกเอา อ่ะ ผมจะพาเบิ่งเบอร์ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ต่อไปเบอร์ใดครับ
นี่แหละ
โอ้เต้
กำลังไล่
ไล่มาอยู่ เอ้า มีลูกอยู่ เดี๋ยวผมสิไปไล่ลูกมาให้ ลูกงามๆ พี่น้องครับ เบอร์ต่อไปนะครับ ไล่เป็นเบอร์ไป
โอ้ ผู้สาวรุ่นใหม่บ่อยากออกแดด
ไปลูกเออ บ่อยากออกแดดติลูก
ไป
เออ เนี่ย ตัวบักงามนะครับเด้อ โอ้ เหลี่ยมตัวดีพี่น้อง แขนดีครับ
ครับ
ลูกแม่พุ่นแม่นบ่
ลูกแม่ขาวนั่นดิ
ลูกแม่ขาวติ
ครับ
ให้ลูกงามเถอะวะ เหง้าหางบักใหญ่ก็ล่ะ เป็นงัวโบดพร้อม แม่เป็นงัวขาว บ่โบดแต่ว่าแข้งขาดำ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวไป ลูกก็สิ 2 เดือนนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ
ลูกพ่อใดบ่แน่นอนตัวนี้
ลูกล็อกกี้ครับ
ลูกล็อกกี้เด้อครับพี่น้องครับ YZ215 นี่ย่างเข้าฮ่มอีกแล้ว เออ นี่นะครับเด้อ ลูกของล็อกกี้ เดี๋ยวเบิ่งแม่ก่อนก็ได้พี่น้อง อันนี้เป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
เป็นลูกแรกครับ
ลูกแรก อันนี้สูงกับเบียดเบียด 140 พุ้นนะพี่น้องใส่
ใช่ แม่เพิ่น 140 แหละครับ
เออ นี่นะครับเนาะ เป็นงัวลูกแรกพร้อม อันนี้แม่น่าจะท้องว่างนะครับเนาะ
แม่นครับ ลูกเพิ่งได้ 2 เดือนครับ
ลูกเพิ่ง 2 เดือน เป็นงัวลูกแรกเด้อครับเด้อพี่น้อง อ่ะ แม่เป็นเครื่องอม แต่ว่าแข้งขาดำนะครับเนาะ
ไปหาแม่จักบาทกันไหนเลย
อ่ะ นมกับบ่ติงนะครับเนาะ นี่มา มาหาแม่ลูกมาเร็ว ตัวนี้ยางงามนะครับ ลูกเพิ่นพี่น้อง
ลูกเพิ่นโครงสร้างดีนะครับ
โครงสร้างดีหนังหนาพร้อม ลูกของล็อกกี้นะครับเนาะ
ครับ
นี่เดี๋ยวให้นายนุชเลยมานะครับ เดินนะลูก นี่ เออ เอามาเร็ว มาเร็ว เออ นี่คู่นี้แหละ นี่สิพาเบิ่งลูกชัดๆนะครับเนาะ นี่ลูกย่างหนา อันนี้คู่นี้นายนุชเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิด 31,500 ครับ
31,500 ลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง
ครับผม ลูกตัวแม่งัวลูกแรกครับ
เอา ถือว่าตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นนี่ ฮอดเกี่ยวข้าวนี่ก็ได้ทุนนะครับ ตัวนี้พี่น้อง ครับ กำไรพุ่นล่ะ ลูกมันเฉพาะลูกดิพี่น้อง
เฉพาะลูกครับ
เออ คือตีเฉพาะลูกนะครับ 31,500 นะครับเนาะ ยกไปเลยพี่น้อง อ่ะ คู่นี้เด็ด เดี๋ยวจะให้เบิ่งร่องหลังเบิ่งหน้า ขอบหูดำ เขาน่าจะบ่เกิดมั้งพี่น้อง นี่นะครับ เบิ่งแนวหลัง เงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะ นี่นะครับเนาะ เห็นชัดไปพี่น้อง ตัวลูก อ่ะ 31,500 เนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่ตัวนี้
เห็นชัดไปครับ เอาลูกมาอีกบ่
เออ นี่นะครับเด้อ
เอาลูก
แม่ก็หูๆ นึงดอกพี่น้อง อ่ะ นี่ แม่หูๆ เชื่องๆ เออ นี่นะครับเด้อ คู่นี้เด้อพี่น้อง เห็นชัดบ่ นี่แหละ 31,500 อ่ะ มาลูกมาเดินมาเร็ว เบิ่งแม่ชัดๆ บัด เออ อ่ะ มาเออ นี่ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่พี่น้องเห็นชัดแล้วบัดนี้
เออ
ใส่นมเลยบัดนี้ เอา นี่ละ 31,500 เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอา นี่มาเอาอีกนะครับเนาะ ต่อไปครับผม
เบอร์ที่ 7
อันนี้ก็แม่ลูก
แม่ลูกครับ
โอ้ ลูกยังหนาเลยพี่น้อง
ครับ
โอ้ สิพาเบิ่งลูกตัวนี้ เบิ่งครับ ยังอ้วนนะครับ กล้ามเนื้อหลาย อันนี้ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกหลายเดือนแล้วล่ะครับ
6-7 เดือนได้มั้ง
แม่นครับ
เดือนประมาณนี้แหละครับพี่น้อง คือแม่ก็ใส่
แม่ผสมแล้วได้ประมาณจักอาทิตย์เนี่ย ผสมอยู่นำผมนี่แหละ
โอ้ ผสมนายนุผสมเองนะครับ
ครับ ผสมเอง
มั่นใจได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ หมอผสมครับ แต่ว่าผสมนำผม
เออ นึกว่าออกมาเป็นนายนุบ่ได้ดิ
ครับ บ่ได้ผสมเอง
ใส่ 140 บวกๆ แล้วแหละพี่น้องตัวนี้ใส่พ่อใดก่อนครับ
ครับ ใส่ไอ้โลโจ้ 421 ไหมครับ
โรโจ้ 421 นะครับพี่น้องแม่เป็นงัวเขาบีดแต่ว่าให้ลูกอย่างหนานะครับ
ครับผม ครับ เป็นลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวสอง เป็นลูกขาวด้วยครับ หน้าผากแดง ครับ หลังแดงๆ นะครับเนาะ แต่ว่าอย่างหนา เอา <coughs> อันนี้ซื้อสองรุ่นสามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ซื้อสองรุ่นสามครับ
นี่ใส่โลโจ้เข้าไป เดี๋ยวผมไล่แม่ยังเดินหน้าจักหน่อยกัน เออ นี่นะครับเด้อพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวติถามคู่นี้ให้ เออ นี่ เอา คู่นี้นายนุเปิดไว้เท่าไหร่
เปิด 37,000 ครับ
37,000 นะครับเด้อย่างหนาเลยล่ะพี่น้องครับ
ถืกตัวละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง
เออ ถืกตัวละหมื่นกว่าบาทนิดๆ นะครับเนาะ อ่ะ ลูกเหง้าหางใหญ่ๆ นะครับ อ่ะ ได้กลับมาเอาพี่น้อง อันนี้คือลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ หลายๆ คนสิเบิ่งบ่เป็นนะครับเนาะ
ครับ ลูกตัวแม่ครับ
เออ เบิ่งมันเพิ่นก็ถือว่าตัวผู้คนแล้วนี่
<laughs> ครับ
นี่ อันนี้คือลูกตัวแม่นะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวบุญชูจะพาดูชัดๆ นะครับเนาะ เออ เบิ่งเอา
หาแม่
แม่มันใส่ใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง ก็เบิ่งดีๆ ก่อน เดี๋ยวเล็บจังเบิ่งนะครับเด้อ นี่แหละ 37,000 ได้ตัวแม่นี่นะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ เล็บบ่มีปัญหา แม่ฮู้ๆ เอา ต่อไปเป็นแม่ลูกอีกคู่หนึ่ง คู่สุดท้ายนะครับเนาะ
ครับ ซื้อสองได้สามเลยครับ
ซื้อสองได้สาม เดี๋ยวให้นายนุไปไล่ถ่ายมานะครับ
ไปลูกไป
เออ มา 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 ลูกมา
หาแม่
ลูกนี่ย่างแดงนะครับ พุ่นแม่เพิ่นนะครับเนาะ
ลูกนี่สุดยอดเลยครับ
ลูกนี่แดงแดงนะครับเนาะ พุ่นนะครับเด้อ ทางพุ่นออกมา
ไปลูกไป
มาเร็ว มาเร็ว ทางพุ่น ทางพุ่นนะครับ เดี๋ยวได้พี่น้องให้นายนุไล่มากัน
ไป
นี่ นี่ตัวนี้นะครับเนาะ ลูกจักเดือนเหรอบุนี่
ลูกปีนึงเนี่ยครับ
ปีหนึ่ง ซื้อสองได้สาม แม่ท้องนะครับเด้อ
แม่ท้อง 8 เดือนครับ KF31 ครับ
โอเค เอา คู่นี้แม่ท้อง 8 เดือนกับ KF31 แม่ก็ใส่ 140 ได้เนาะ
ครับ เป็นงัวลูกแรก ลูกสองในท้องครับ
ลูกแรกลูกสองในท้องนะครับพี่น้องครับ อ่ะ เอา ซื้อสองได้สาม คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 47 ครับ
47,000 เดี๋ยวจังเบิ่งชัดๆ นะครับเด้อ ให้ฟังราคาก่อน 47,000 พี่น้องสิได้จังใด เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งนะครับเนาะ แม่เป็นงัวบดดีนะครับเนาะ แม่เป็นงัวบดนะครับพี่น้องครับ บดจัดแล้วก็แข้งขาดำนะครับ ก็จะได้ลายแฟนซีมันนิดหน่อยนะครับพี่น้อง
แต่ว่าลูกปลอดให้ลูกเก่งๆ
แต่ว่าการส่งลูกนี่ถือว่าเกินตัวนะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ นี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งประมาณปีหนึ่ง ใส่กะสิเบียด 130 เกือบๆ แล้วล่ะพี่น้องครับตัวนี้ เดี๋ยวไปหานี่แม่กับลูกไป นี่ แดงบดแบบบ่มีลายแฟนซีอย่างเลยเด้อพี่น้องครับ ตัวลูกเพิ่นนี่ เออ นี่ เออ นี่ เออ นี่นะครับ เบิ่งชัดๆ พี่น้องนี่ 47,000 นะครับเนาะ
ครับ
เออ นี่เบิ่งเอาตัวนี้พี่น้อง งัวมันอยากเข้าฮ่ม บ่แม่นหยังนี่มัน
แม่น มันฮ้อนครับ
นะครับ
ทั้งอยากไปกินนั่นข้าวโพด
เออ เอา นี่แหละ เห็นแล้วมาเบิ่งเอาอีกนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่ชัด เออ นี่นะครับ
ก็ถึงตัวละ 20,000 กว่าบาทก็พอเอาเลยพี่น้อง
47,000
ครับ
อ่ะ แม่ท้องอยากแยกถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอานี่แหละสำหรับนายนุฟาร์มมื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ เฮาฝากปิดคลิปต่อตอนนี้
ครับ ครับผม มันฮ้อนเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ